นายกเทศมนตรีนะครับกล่าวรายงานการจัดการแข่งขันต่อท่านประธานในพิธีครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียน
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ บ้านหนองโพน ผู้จัดการบริษัทสีและก็ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ครั้งที่ 25 ประจำปี 2568 จากคำกล่าวรายงานของกับสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านนะครับ วันนี้ การกีฬาเพื่อกระจายขจรว่าเราได้ทำการเพื่อจะต่อต้านยาเสพติดอีกครั้ง
ผู้นำชุมชน เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ตำบลไผ่ บัดนี้
ร่วมขบวนพาเหรดนะครับเป็นรูปหมู่ที่สวยงามมากนะครับ ครับท่านประธาน นะครับท่านวิรัช พิมพะนิตย์ท่านกีฬาของหมู่บ้านเรานะครับ ครับ ทางตำบลไผ่อีกนะครับจะมีรางวัลให้อีกนะครับยืนอยู่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปนะครับครับ
บาลตำบลไผ่
นางไพรวันภูเด่นใจค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลไผ่ นางจำนงภูพันใบ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลไผ่ค่ะ
นายสมพรถิ่นวาส
ค่ะ ขอบพระคุณไปยังโรงเรียนดอนจานวิทยาคมนะคะ ที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์วงดุริยางค์กับทางเทศบาลตำบลไผ่ค่ะ
แล้วก็สำหรับนักกีฬาขบวนแรกนะครับ ขบวนสีเขียวจากบ้านหนองโพนนะครับผู้ถือป้ายนางสาวชนาภาไพริกนะครับศรีวิมลพันธ์สิริผู้ถือพานพุ่มพองเด็กหญิงณัฐการชินบุตรและผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ประกอบไปด้วยเด็กชายจิรายุทธวังผู้ถือธงสีเด็กหญิงสุพิชชาประทุม ผู้ถือคทากรสามท่านประกอบ
ค่ะ เด็กหญิงกฎชกรมาศแม้นนะคะ แล้วก็นางสาวณัฐธิชาเสริฐวัฒนา ผู้ถือธง
กีฬาสีชมพูทุกท่านนะครับ
เสียงพินดีดเปียงตรงเขาดีดทรงกลองขับขานตุ้มเปิดตุ้มฟ้าไอยาโสงานบุญบังไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่นเมืองเลยแห่ผีตาโพนเมืองสกลแห่ปลา